สวัสดีครับผมพบกับเซลล์นันกันอีกครั้งนะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาส่งมอบกับเจ้า HyptecHT คันสีดำคันนี้นะครับผมก็ก่อนวันสงกรานต์นะครับผมเราต้องจัดกันสักหน่อยครับเคสนี้นะครับผมใช้เวลาแค่ไม่ถึงสามวันครับรับรถเลยฮะขอด่วนมาก็จัดให้นะครับผม และคันนี้นะครับผมสี Black Onyx นะครับผมและภายในเป็น Berlin Beige นะบอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะครับเจ้าประตูปีกนกคันนี้นะครับ ภายในเรียบหรูดูแพงสุดๆไปเลยนะครับผมแต่มาพร้อมกับการดูแลที่ยุ่งยากนิดนึงนะครับแต่ลูกค้าบอกแล้วว่ารับได้ครับมันสวยนะฮะ เมื่อถึงเวลาเราก็เดินทางกันเลยครับผมฟ้ามืดมัวดินเราก็ไปครับอยุธยาไปยันปากช่องอีกแล้วนะครับผม ช่วงเทศกาลนี้นะครับผมรถค่อนข้างติดมากๆเลยนะครับผมในใครเดินทางตอนนี้นะผมบอกเลยว่าแย่แน่ๆฮะแต่ผมโชคดีนิดนึงครับที่ผมออกมาก่อนนะครับดีนะที่เดินทางออกมาจากโชว์รูมก่อนนะครับไม่งั้นนะผมติดยาวแน่ๆเลย ดูจากสภาพจราจรที่ติดขัดตอนนี้นะครับผมรถก็ไปได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับผมแต่ผมโชคดีนะครับผมที่ผมวิ่งเส้นนอกนะครับผมก็เลยไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะครับแต่ก็ยังติดอยู่นะ โดยรวมแล้วการเดินทางครั้งนี้นะครับผมประมาณเกือบสองร้อยกิโล Hyptec HT นะครับเป็นรถที่ผมสนใจมากๆเลยบอกเลยว่ามันเป็นรถที่ขับดีสุดๆไปเลยนะครับสำหรับคนที่สนใจจริงๆนะครับสามารถติดต่อเซอร์นันมาได้เลยนะผมบอกเลยว่าสมรรถนะของเขาเนี่ยสมคำล่ำลืออย่างที่อินฟลูเอนเซอร์หรือว่ายูทูบเบอร์หลายๆท่านนะครับที่เขาได้ confirm กันไว้นะผมบอกเลยว่าส่วนตัวขับมันติดใจจริงๆนะครับเหยียบเป็นมานะครับผมเบรกเป็นหยุดนะครับ และพวงมาลัยนะครับค่อนข้างคมสุดๆไปเลย feeling ในการขับขี่นะครับบอกเลยว่าเหมือนเราขับรถซุปเปอร์คาร์ที่ control ได้ง่ายมากๆนะครับผม
Next charging stop soon, range indicator on, hundred messages.
และในส่วนอัตราเร่งของเขานะครับผมบอกเลยว่าในการขับขี่ของเขาเนี่ย เร่งเป็นมาแน่นอนนะครับและในโหมด character ของเขาสามารถจูนได้เองนะครับว่าจะให้เบรกตื้นลึกหนาบางขนาดไหนหรืออัตราการเร่งนะครับจะพุ่งแบบกระฉูดเลยหรือว่าแบบราบลื่นนุ่มนวลขนาดไหนนะครับปรับได้หมดเลยนะครับ traction control ของรถคันนี้นะฮะบอกเลยว่าสุดจริงๆสำหรับลูกค้าคนไหนเนี่ยที่สนใจอยากจะทดลองขับหรืออยากจะซื้อรถรุ่นนี้จองรถล่วงหน้านะครับบอกเลยว่ารถคันนี้รอไม่นานในช่วงนี้นะครับผมก่อนที่เขาจะมี กระบวนการผลิตในส่วนของรถรุ่นใหม่เจ้า AION UT ที่กำลังจะมาถึงนะครับผมก็สนใจแนะนำให้รีบจองไว้เลยนะครับผมถ้าอยากได้รถเร็วติดต่อเซลล์นันมาได้เลยนะครับผมและนี่เป็นการสาธิตทดลองของตัวรถนะครับผมลูกเล่นรถต่างๆนะครับแล้วก็มีการสอนในการขับขี่แล้วก็ให้ข้อมูลต่างๆสำหรับลูกค้านะครับผมบอกเลยว่าพอมาถึงเนี่ยลูกค้าให้ความสนใจค่อนข้างเยอะจริงๆนะครับแล้วก็ เป็นรถที่น่าสนใจสุดๆไปเลยนะครับเปิดประตูทีนี่คนออกมาดูกันเต็มเลย เรียกได้ว่าเป็นรถที่เรียกแขกจริงๆนะครับสำหรับเจ้า Hyptec HT และบอกเลยว่าเป็นจุดสนใจสำหรับเด็กน้อยทั้งหลายนะครับผมลูกๆหลานๆทั้งหลายเนี่ยชอบมากๆเลยสำหรับรถรุ่นนี้นะครับ
Straight to Pakchong. No need to message about the drive. I'm on my way now. Be there in time. Just wait right there. Heading to Pakchong. My car knows the way.
และเมื่อเสร็จพิธีนะครับผมในการดูรถตรวจรถหรือว่าสอนการขับขี่อะไรต่างๆนะครับตอนนี้มาเข้าสู่ในส่วนของการรีวิวร้านของลูกค้ากันนะครับผมที่นี่คืออุดมซีฟู้ดปากช่องนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับผมเยี่ยมชมภายในร้านกันนะครับบอกเลยว่าในร้านสุดจริงๆครับ
As time goes by.
ไหนๆเราก็ขายรถเรียบร้อยนะครับเรามาดูอาหารที่ลูกค้าเขาจำหน่ายกันบ้างนะครับสดใหม่ทั้งหมดเลยนะครับตรงนี้ครับพี่ปูนะครับเขาบอกว่าบ่อทั้งหมดนี้ครับใช้น้ำทะเลนะครับผมในการเลี้ยงเพาะ สัตว์ทะเลเลยในการจำหน่ายนะครับ และนี่ครับเป็นไง feel เหมือนอยู่ชายหาดเลยนะ ผมอาจจะแพนกล้องเร็วนิดนึงนะครับเพราะว่าคลิปมันอาจจะยาวไปหน่อย อ่าแต่บอกเลยบรรยากาศของร้านนะครับสวยจริงๆครับ
My driving, trust in my plan.
ใครอยากทานอาหารนะครับผม feel อยู่บนแพนะครับผมเหมือนล่องแพทานอาหารนะครับต้องมาจุดนี้เลยครับมีเรือให้ดูด้วยนะครับแล้วก็ในน้ำมีปลานะครับผมอ่าในครัวเขาก็มีข้าวนะครับ <laughs> นี่เป็นไง ไม่รู้ว่าเป็นทีมงานผมหิวหรือว่าผมหิวนะครับเมนูทุกอย่างนะครับผมถ่ายไว้แทบไม่ทันเลยแต่บอกเลยว่ามันอร่อยทุกจานจริงๆนะครับ บอกเลยว่าเผลอแป๊บเดียวหายหมดครับกินเหมือนยัดนุ่นกันเลยครับแต่ละเมนูนะครับบางเมนูผมก็ไม่เคยทานนะครับแต่บอกเลยอร่อยจริงๆนะครับต้องขอบคุณพี่ปูจริงๆนะครับ สำหรับ AION อยุธยานะครับผมทริปนี้นะครับเราได้ไปส่งมอบที่ปากช่องเรียบร้อยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับผมให้เซลล์นันได้ดูแลนะครับติดต่อมาได้เลยตามที่อยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะจัดการให้เองนะครับผมแล้วเจอกันนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ
My car knows the way. I'll see you soon.